ว่าลิ้นจี่นะครับเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องรสชาตินะการบริโภคไม่ว่าจะเป็นการบริโภคทุเรียนการบริโภคมังคุด การบริโภค ลิ้นจี่นะครับมันจะมีช่องทางความชอบของพี่น้อง ผู้บริโภคอยู่ แต่ในลิ้นจี่ของเราเนี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าได้กินตามฤดูกาล นะครับมันกินตามฤดูกาลแล้วเนี่ยคนที่เคยกินอยู่บริโภคอยู่เนี่ยเขาก็จะเป็นที่รู้กันว่าเขาก็จะเฝ้ารอคอยเหมือน กินลิ้นจี่คุณภาพดีจากอำเภอแม่ใจเหมือนบางคนที่รอคอยการกิน ทุเรียนคุณภาพดีจากท่านต้องได้รับโชค จากสีแดงอันเป็นสีแห่งโชคลาภด้วยครับลิ้นจี่นะครับเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องรสชาตินะ การบริโภคไม่ว่าจะเป็นการบริโภคทุเรียนการบริโภคมังคุด การบริโภค ลิ้นจี่นะครับมันจะมีช่องทางความชอบของพี่น้อง ผู้บริโภคอยู่ แต่ในลิ้นจี่ของเราเนี้ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าได้กินตามฤดูกาล นะครับมันกินตามฤดูกาลแล้วเนี่ยคนที่เคยกินอยู่บริโภคอยู่เนี่ยเขาก็จะเป็นที่รู้กันว่าเขาก็จะเฝ้ารอคอยเหมือน กินลิ้นจี่คุณภาพดีจากอำเภอแม่ใจเหมือนบางคนที่รอคอยการกิน ทุเรียนคุณภาพดีจากห่อลิ้นจี่ห่อวิถีอินทรีย์ ของดีแม่ใจ นะ สีสวย ไหลยก อกตั้ง เนื้อแน่น นะครับแล้วก็ อร่อย อ้าว มา
แสงจันทร์สมศักดิ์กับแสงจันทร์
โอเค โอเค ความดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับชาว สวนลิ้นจี่นะครับอำเภอแม่ใจ แล้วก็ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดการแถลงข่าวหลังจากทำให้คน กินลิ้นจี่ของเราเนี่ย หนึ่งนะครับ ระดับพื้นๆเนี่ยคือได้กินลิ้นจี่ที่เป็น ที่เป็นปลอดภัยก่อน นั่นก็คือในช่วงที่ห่อเนี่ยประมาณ1 เดือนเนี่ย จะไม่ว่าจะเป็นการพ่นยาก็ไม่ได้พ่นเพราะมันไม่มีศัตรูมารบกวนนะครับสีก็ดีรสชาติก็ดีเสร็จแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือมันเริ่มการปลอดภัย ในอนาคตต่อไปเนี่ยอยากจะให้ชาวสวนของเราเนี่ย เพิ่มคุณภาพการผลิตนอกจากห่อเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะให้ทำเป็นอินทรีย์ แต่อาจจะไม่ต้องรับรองนะอาจจะดูระดับแค่วิถี คือวิธีการทำทำคล้ายๆกับเขาทำอินทรีย์รับรองแต่ไม่ถึงขนาดรับรองแต่ นั่นคือนะครับได้ เรียนให้ทราบเนี่ยนะครับทำให้ทราบว่าทางอำเภอแม่ใจเนี่ยมี ของดี นะครับนั่นก็คือมีลิ้นจี่ นะครับที่จะ ทำให้เป็นสินค้าที่เป็นรายได้หลัก นะครับของ จังหวัดของเรา นะครับของอำเภอของเราและก็ของพี่น้องเกษตรกรเรา
งานที่แม่ใจนะครับเป็นจุดประสงค์ร่วมกัน ของหน่วยงานกระทรวงเกษตรพร้อมกับจังหวัดพะเยานะครับที่จะ ทำลิ้นจี่คุณภาพนะครับและขยายผลต่อ ในส่วนอื่นที่ยังไม่ได้ทำนะครับตอนนี้แปลงใหญ่ของที่นี่นะครับอาจจะเริ่มที่1,000 กว่าไร่ไม่ถึง 2,000 ไร่นะครับแต่ตอนนี้ถือว่าแปลงใหญ่ในระดับคุณภาพอย่างที่นำเรียนนะครับ ลิ้นจี่ที่ของแปลงใหญ่เนี่ยที่ห่อขายได้ถึง 60-70 บาทนะครับเกษตรนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนและให้โอกาสนะครับได้มาพูดคุยกันในส่วนนี้ครับขอบคุณมากครับ
รวมกันเลยตัวกอง500